สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงครึ่งปีหลังให้กับชาวราศีมิถุนนะคะ ในช่วงกรกฎาคมจนถึงธันวาคมเนี่ย ในปี หกหก จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ดูเป็นแนวทาง guideline เนาะ แป๊บเดียวก็คือจะผ่านมาครึ่งปีแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูเป็นแนวทางค่ะว่าครึ่งปีหลังของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย คุณเช็ควันที่เกิดของคุณที่ใต้คลิปดูก่อนค่ะว่าคุณเกิดในราศีมิถุนหรือเปล่า หรือว่าจะดูแบบลัคนาก็ได้ ใครยังหาลัคนาไม่เป็นตามลิงก์ไปหาได้ จำเป็นจะต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆนะ ถ้าเกิดคุณเกิดลัคนามิถุน หรือว่าคุณมีดาวอาทิตย์หรือว่าวันเกิดอยู่ในราศีมิถุนตามช่องของเปิ้ลดูได้เลย ส่วนใครยึดแบบไทยมาตลอดแล้วรู้สึกว่าแม่นยำมากกว่าจะดูก็สามารถทำได้ เพราะคลิปแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปภาพรวมเนอะ มีคน energy ราศีมิถุนเข้ามาดูเยอะมาก เพราะฉะนั้นจะเป็นพลังงานหลักๆของคนที่เข้ามาดูกันละกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง อย่างที่เปิ้ลพูดทุกครั้งเนอะ การเราดูดวงเนี่ยเป็นการดูดวงเพื่อเหนือดวง แปลว่าเราดูเพื่อความสบายใจค่ะ ถ้ามันมีอะไรที่ไม่ดีหรือที่เปิ้ลเตือนไปก็คือแค่เหมือนเขาเรียกระมัดระวังเนอะ แล้วก็วางแผนชีวิตให้ดี มีสติกับการใช้ชีวิต ถ้าเกิดว่ามันดีเนี่ยเราก็ไม่หลงระเริงเนอะ เราก็จำเป็นจะต้องอ่ะโอเค ถ้ามันดีเราก็เหยียบคันเร่งได้ไม่ต้องไปกังวลกับมันมาก แต่ก็ต้องระมัดระวังอยู่ดี มีสติในทุกๆการทำดำเนินชีวิตอยู่ดีเนาะ แต่ว่าอ่ะถ้าเกิดว่าพลังงานมันดีอ่ะเราก็ดูเหมือนแบบเออเป็นพลังบวกให้กับเราสามารถแบบเดินหน้าไปได้เนี่ยมันไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนเปิ้ลไหมนะว่าครึ่งปีแรกอะยังไม่ทันผ่านไปถึงไหนเลยก็คือรู้สึกแบบเหนื่อยล้าพอสมควรนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยวันนี้เปิ้ลใช้อุปกรณ์หลายอย่างเหมือนกันนะ จะใช้ Astro Dice ด้วย Astro Dice เนี่ยเปิ้ลเปิดคลาสสอนนะ ใครสนใจอยากรู้ว่าใช้ยังไง หรือว่าอยากจะเรียนเพื่อเอาไปใช้งานเนี่ยก็สามารถไปลงเรียนกันได้นะ มาเราเริ่มต้นกันที่ไพ่ทาโร่กันก่อนเลย คนราศีมิถุนนะคะ ครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะ กรกฎาคมจนถึงธันวาคมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้ว Energy อ่ะต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เปิ้ลทำคลิปเลย แปลว่าถ้าเกิดคุณมาดูก่อนเนอะ เปิ้ลทำคลิปเนี้ยช่วงอ่ากลางพฤษภาคม อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาดูก่อนเนี่ย Energy มันก็นับตั้งแต่ตอนนี้นั่นแหละ ไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง มา เริ่มดูกันค่ะ ราศีมิถุน มา อะไรเกิดอะไรบ้างเพื่อก็จะพูดให้ฟังนะ พยายามจะพูดให้ครบ cover แล้วก็ครอบคลุมทุกเรื่องเนอะ การเงิน การงาน การเรียน ความรักสุขภาพนะคะ มา ว้าว Action of Cups นะคะ โอเค ก็คืออัศวินถ้วยเนาะ The Moon อืม มีความวิตกกังวลใช่ไหม อ่า อัศวินถือเหรียญ คนเยอะนะเรา Seven of Wands เจ็ดไม้นะคะ Four of Pentacles สี่เหรียญ อืม Six of Wands หกไม้ Six of Swords หกดาบ อืม หกไม้ หกไม้ หกดาบเหรอ อ่า Three of Cups สามถ้วย อ่า ยังใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะ Awakening ค่ะ เป็นไพ่ Judgment นะ Awakening อือฮึ Four of Swords ค่ะ สี่ดาบ อือฮึ ใต้สำรับเป็น Spirit of Swords Queen ถือดาบ อ่ะ โอเค มันคงมีเรื่องคุณต้องตัดสินใจอะไร พอสมควรในระยะเวลาช่วงครึ่งปีหลังนะคะ อ่ะ ขออนุญาตค่ะ พอดีไพ่มันเลื่อนนะ เป็นทุกครั้ง จัดไพ่ไม่โอเคนะ แล้วก็ทำให้ต้องเลื่อนจอไปมา อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คนราศีมิถุนนะ ต้องบอกงี้ พลังงานของคุณในช่วงครึ่งปีหลังอ่ะ ค่อนข้างจะมีความวิตกกังวล ค่อนข้างเยอะ แต่คุณอาจจะไม่ได้แสดงออกมากก็ได้นะ ภายนอกด้วยความว่าเราเป็นคนราศีมิถุนเนาะ เราเป็นคน friendly ค่ะ เป็นคนที่เหมือนแบบ อะ อะไรยังไงก็ได้อะไรเงี้ย แต่คุณก็เต็มไปด้วยความวิตกกังวลเหมือนกัน อืม อาจจะเป็นเรื่องงานเป็นหลักก็ได้นะ เพราะเปิ้ลรู้สึกว่า เออ มันมีไม้เยอะเหมือนกันเนาะ มีเจ็ดไม้ หกไม้นะ อ่า แล้วก็คิดถึงเรื่องการเงิน อ่ะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลเลยรู้สึกว่า โอเค มันมีการสนใจในเรื่องการงานการเงิน เหมือนต้องต่อสู้แข่งขัน เหนื่อยล้าพอสมควร ใครที่ทำงานประจำคุณอาจจะรู้สึกมีความวิตกกังวลเหมือนกันเนาะ มันมีอุปสรรคอยู่บ้างค่ะ แต่ควีนถือดาบมาที่ใต้สำรับแปลว่า ถ้าเกิดช่วงระยะเวลาครึ่งปีหลังเนี่ย คุณใช้สติปัญญาเหตุผลในการแก้ปัญหาคุณจะรอดนะ คนราศีมิถุนเป็นคนธาตุลมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะมีไหวพริบค่ะ มีความเด็ดขาดในการแก้ปัญหาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น อ่า เปิ้ลไม่ได้คิดว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตเยอะนะ ขอให้คุณทำทุกวันให้ดีที่สุดครึ่งปีหลังนะ เปิ้ลคิดว่าเราอย่าไปนอยล่วงหน้า คุณนะเป็นคนขี้นอย หรือพลังงานในช่วงครึ่งเดือน ครึ่งปีหลังก็ได้ คุณจะมีความนอยเยอะคือ The Moon เนาะ สถานการณ์มันอาจจะคลุมเครือไม่แน่ชัด จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนค่อนข้างจะมีความชัดเจนเนาะ คนราศีธาตุลมอะไรเงี้ย แต่ว่าพลังงานหรือสถานการณ์ที่คุณเจอ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือจะเป็นความรักหรือเรื่องอะไร มันจะมีเรื่องที่ทำให้คุณวิตกกังวลค่ะ เพราะว่ามันมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าอย่าไปนอยกับมันมาก เพราะว่าไอ้ความคลุมเครือนั้นบางทีมันเป็นความวิตกกังวลของคุณเองที่มันมากเกินไป ความจริงยังไม่ได้ปรากฏเลย หรือว่ามันยังไม่ได้มีหลักฐานอะไร แต่ว่าความนอยของเราเนาะ หรือว่าเรามอง negative ไปก่อนอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เรากังวลเกินกว่าเหตุ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะ เพราะไพ่ขึ้นมาชัดว่าให้เราทำทุกวันให้ดีที่สุด เรา plan วันต่อวัน อย่าไปคิดอะไรมาก คือบางคนก็บอกว่าเออต้องวางแผนอนาคตอะไรไว้บ้างใช่ไหมใช่ค่ะ แต่ว่าคุณอย่าไปนอย เราต้องสมดุลให้ดีนะว่าไอ้การวางแผนอนาคตของเราคือทำทุกวันให้ดีที่สุดอ่าแล้วก็เงินสำรองควรจะมีอะไรแบบเนี้ยอ่ามันเป็นแบบนั้นได้ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเออไปคิดนอยเกินกว่าเหตุว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าตกงานทำไงหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเมื่อไหร่จะชัดเจนหรือใดๆก็ตามอะไรเงี้ยเปิ้ลคิดว่ามันเป็นจังหวะที่คุณไม่ได้สามารถทำอะไรได้มากนะใช้คำนี้เพราะมันอาจจะมีบุคคลหรือมันมีสถานการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเพราะฉะนั้นคำแนะนำ awakening ขึ้นมาบอกว่าถ้าคุณทำดีมาตลอดคุณจะได้รับผลของมันแน่นอนถ้าคุณทำไม่ดีความจริงก็จะปรากฏเหมือนกันเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็เลยแนะนำว่าขอให้คุณทำทุกวันให้ดีที่สุดเนาะค่อยๆทำไปอ่าเรารู้สึกว่าวันนี้เราทำดีแล้วอ่าโอเคก็ celebrate กับตัวเองมีความสุขกับตัวเองพรุ่งนี้เอาใหม่ทำเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆจนหมดทั้งทั้งปีเนาะมันก็จะทำให้คุณสามารถผ่านไปได้โดยรวมถามว่า energy เพื่อนร่วมงานคนรอบตัวเพื่อนฝูงโอเคไหมโอเคปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณเองมากกว่าที่เปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นความวิตกกังวลภายในของเราเยอะเนาะเปิ้ลเลยต้องแนะนำก่อนว่าอ่ะเราอย่าเพิ่งนอยอะไรเยอะเพราะว่าคุณจะรู้สึกคิดเยอะคิดมากมันมีความไม่ชัดเจนอยู่และคุณก็เลยจะมีไม่ค่อยมีความสุขอ่ะใช้คำนี้แล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะโอเคคุณไม่ไม่ไปพยายามคิดเยอะคิดมากคุณจะผ่านครึ่งปีหลังไปได้อย่างมีความสุขแน่นอนมันดูไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะ อ่าการงานก่อนแล้วกันเนอะเริ่มต้นกันที่การงานเมื่อกี้ดูดูภาพรวมให้ในเรื่องการงานอ่ะคุณการงานของคุณมีความมั่นคงนะโอเคมันอาจจะมีเรื่องอุปสรรคปัญหาเข้ามาให้คุณ challenge ให้คุณแก้ปัญหาแหละถ้าทำงานประจำก็คือคุณจะผ่านไปได้นะเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะมีปัญหากับการทำงานหรือว่าจะมีการเปลี่ยนงานคิดว่าไม่คุณจะยังคงทำงานที่เดิมถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเออหรือว่าเราอยากจะหางานใหม่จังหวะช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ งานนะถ้าเกิดคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงงานเปิ้ลพูดอย่างนี้เลยแต่ละคนดวงชะตาไม่เหมือนกันถ้าจังหวะที่คุณจะได้งานคุณจะได้เองโดยที่คุณไม่ต้องพยายามเปิ้ลเห็นว่าถ้าเกิดคุณอยากได้งานแล้วคุณพยายามเยอะคุณก็จะยังไม่ได้หรืออาจจะแบบยังยุ่งไม่มีเวลาหรือว่าไปสัมภาษณ์ก็ไม่ได้หรือว่าเออเวลาเขาจะมาสัมภาษณ์เราก็เวลาไม่ไม่สะดวกหรืออะไรมันดูมีความยากความเหนื่อยอยู่ในการที่จะต้องสมัครงานเนาะแต่ถ้าคุณเป็นจังหวะที่คุณจะได้งานคุณจะได้เองซึ่งเท่าที่เปิ้ลเห็นมันคือช่วงเดือนพฤศจิกายนถ้าคุณจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงงานนะมันคือจังหวะช่วงนั้นแต่ถ้าไม่แปลว่าคุณจะทำงานที่เดิมค่ะมันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องการงานเท่าไหร่มันยังมีความมั่นคงดีอยู่ถ้าเกิดคุณทำงานราชการทำงานประจำทำงานอะไรที่เป็นองค์กรอะรู้สึกว่าคุณมั่นคงดีแต่ว่ามันเป็นพลังงานที่คุณไม่มันเหนื่อยอะเนาะมันไม่ค่อยได้ดั่งใจหรือใดๆก็ตามแค่นั้นนะการเงินก็ยังโอเคด้วยนะหมายความว่าคุณอาจจะเริ่มคิดเยอะคิดมากในเรื่องการเงินแล้วว่าเออเราอาจจะต้องทำยังไงวางแผนการเงินยังไงจะเอาเงินไปลงทุนอะไรไหมหรือเราจะต้องเก็บเงินอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเปิ้ลรู้สึกว่าคุณจะค่อนข้างมีภาวะของการครึ่งปีหลังนะอยากเก็บเงินมากขึ้นนะไม่ค่อยได้ดูใช้เงินเยอะเท่าไหร่ซึ่ง มองแล้วก็ดี ถ้าหมดไปมันก็จะหมดไปกับการกินดื่ม เพื่อนฝูงสังคม แต่ว่าไม่เยอะนะ ใช้คำนี้ไม่ได้เยอะ คุณอาจจะไม่ได้มีเวลาใช้เงินด้วยซ้ำ เพราะว่ามันก็ดูมีความต้องทำงาน แต่ถามว่ามันหนักงานเยอะขนาดนั้นไหม ไม่ มันเป็นอุปสรรคปัญหาที่คุณต้องพบเจอมากกว่า อย่างแก้ปัญหาใช้สมอง หรือว่าต้องดีลกับคนเยอะ เพราะมันดูมีคนเยอะใน ใน ใน ในสถานการณ์ชีวิตคุณเหมือนกัน คุณอาจจะต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับคน อ่า นะ เนื้องานอะไรบ้างเล็กน้อย มันเป็นปัญหามากกว่าที่จะเป็นเรื่องความงานเยอะงานหนักนะคะ แต่คุณสามารถผ่านไปได้นะ เปิ้ล อย่างที่เปิ้ลบอกอะ ทำทุกวันให้ดีที่สุด คุณท่องคำนี้ไว้เลยค่ะ เมื่อคุณทำตัวเองให้ดีที่สุดในทุกวันนะ พอวันนึง เอาผ่านไป โอเค นอนหลับไป พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่ พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่ คิดอย่างนี้ให้มันผ่านครึ่งปีนี้ไปก่อน มันเหมือนเป็นการที่เหมือนพยุงเนาะ ต้องเรียกว่าพยุงก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้งานใหม่ คุณจะได้เองในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่ถ้าจังหวะไม่ได้มีงานเข้ามา คุณก็จะยังทำที่เดิม เปิ้ลบอกแบบนี้ การที่คุณพยายามจะไปหางานนู่นนี่นั่น เปิ้ลรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นจังหวะที่เหมาะสมเนาะ เหมือนโชคชะตาบอกว่าถ้าคุณมีเกณฑ์ที่เส้นทางของคุณจะต้องเปลี่ยนแปลง มันจะเปลี่ยนแปลงเอง เออ โดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรประมาณนั้น บางทีเราอาจจะมีอุปสรรคปัญหากับเจ้านายก็ได้นะ ควีนถือดาบในที่นี้บางทีเราแบบโอ๊ย เจ้านายลูกค้าที่เป็นเพศหญิงแบบนี้ก็ได้ มันดูมีอุปสรรคพอสมควร หรือว่าทำให้คุณรำคาญใจก็ได้เหมือนกัน อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เตือนไว้ท่อง ท่องหนึ่งถึงพันเนาะ หายใจลึกๆเนาะ นั่งสมาธิอะไรบ้างก็อาจจะช่วยให้คุณดีขึ้นได้ คุณปล่อยไหลๆค่ะ อย่าไปกังวลมากแล้วมันจะรอดนะ อันนี้คือในเรื่องการงาน การเรียนเหมือนกัน ถามว่าโอเคไหม ต้องบอกว่าพอบอกว่าทำดีได้ดี ใครที่เรียนหนังสืออยู่ค่ะ ต้องตั้งใจอ่านหนังสือเนาะ อ่านหนังสือคุณจะสอบผ่าน ถ้าคุณไม่อ่านคุณก็สอบไม่ผ่านประมาณนี้ คือต้องใช้ความพยายามเยอะอะ มันไม่ได้ง่าย อ่า ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ไม่ว่าจะเรียนมหาวิทยาลัยหรือเรียนสอบอะไรใดๆก็ตามเนาะ แปลว่าเราต้องพยายามค่ะ ถ้าจะสอบบรรจุคู่แข่งมี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่พยายามคุณก็ไม่ได้ แต่ถ้าคุณคุณพยายามคุณจะสามารถสอบได้นะ เออ ประมาณนี้ในเรื่องการเรียน การงาน การเงินเมื่อกี้พูดไปแล้ว ในเรื่องความรักบ้าง ความรักอะ ถ้าเกิดเป็นคนโสด ก็รู้สึกว่าคุณอาจจะยังมีความไม่ชัดเจน หรือว่าคุณรู้สึกว่า เออ คุณไม่เอาละความรัก เพราะตอนนี้มันเหมือนมีอุปสรรคปัญหาในเรื่องการงานการเงินต่างๆ หรือว่าถ้าเกิดความสัมพันธ์ไหนมันคลุมเครือคุณจะตัดทิ้งหมดเลย ใครเข้ามาแล้วถ้าเกิดไม่ชัดเจน คุณก็ไม่เอา คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่กับเพื่อนฝูงสังคม อ่ะ เป็นไปได้ แต่ถ้ามันมีคนเข้ามาก็คือต้องชัดเจน เปิ้ลคิดว่าธงของคุณแบบนี้นะ ถ้าเข้ามางงๆ แล้วไม่ชัดเจน คุณก็จะ treat เขาเป็นเพื่อน อ่ะ งั้นก็ช่างเรื่องของเขา งั้นก็แบบไม่ต้องอะไรกับเขามาก อ่ะ พลังงานจะเป็นประมาณนี้สำหรับคนโสด ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เปิ้ลก็ต้องบอกว่าพลังงานมันค่อนข้างคลุมเครืออยู่นะ แปลว่าถ้ายังไม่ชัดเจน มันก็จะยังไม่ชัดเจนต่อไป ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีโอกาสเหมือนกันค่ะ ที่คุณจะตัดสินใจที่จะไปต่อหรือจะจบ อืม แต่ถามว่าคุณจะตัดสินใจได้โดยเร็วไหม ก็ต้องบอกว่าไม่ เพราะว่ามันเหมือนกับเราอะอยากเนาะ อยากชัดเจนเนาะ เพราะไพ่ The Moon ขึ้นมาคือมันมีความคลุมเครือ แล้วเราเป็นคนชัดเจน เราอยากชัดเจน แต่ถามว่าด้วยสถานการณ์อะ พอจะชัดเจน คุณก็กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบขาด ยังทำใจไม่ได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าบอกไปว่าชัดเจนมันแปลว่าเราจะต้องจบนะ หรือว่าเราจะไปต่ออะไรทางใดทางหนึ่ง ซึ่งถามว่าคุณยังกังวลกับมันอยู่ เพราะฉะนั้นเปิ้ลรู้สึกว่าสถานการณ์คุณจะเหมือนแบบอ่ะงั้นก็ปล่อยเป็นเรื่องของโชคชะตาละกัน ถ้ามันจะยังไม่พัฒนาก็ปล่อยมันไปแบบนี้ คุณก็เลยจะไม่ได้ action ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ ในใจอ่ะมีคิดนะ อยากชัดเจนทำยังไงดี แต่พอเราไปคาดหวังว่าจะชัดเจนในขณะที่เราก็ไม่กล้าทำอะไร เพราะคุณผลักภาระไปให้คู่กรณีก็ได้นะเออทำไมเมื่อไหร่เขาจะชัดเจน แต่คุณก็ไม่กล้าที่คุณจะเหมือนแบบบอกว่า ถ้าเธอไม่ชัดเจนฉันจะ move on นะ ใดๆก็ตามอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นมันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในกรณีคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันก็ยังคงความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่ ซึ่งมันก็มีโอกาสนะคะที่มันจะติดติดดับดับเนาะ คุณคุยบ้างหายบ้างคุยบ้างหายบ้างอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะ ก็พยายามมีความสุขกับปัจจุบันละกัน อืม อย่างที่เปิ้ลบอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คุณมีโมเมนต์ที่มีความสุข เออแบบเออเราจะไปทุกข์มันล่วงหน้าทำไมในเมื่ออะไรอะไรก็ยังไม่เกิดเนาะ เราก็แค่มีโมเมนต์ปัจจุบันให้มีความสุขอ่ะแล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นในช่วงระยะเวลาครึ่งปีหลังนี้นะคะ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจน เปิ้ลก็คิดว่าความสัมพันธ์ของคุณไปเรื่อยๆนะ เนิบๆใช้คำนี้ละกัน มันไม่ได้ดูมีถามว่าทะเลาะเบาะแว้งกันไหมก็ไม่ แต่ว่ามันอาจจะมีความแบบอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณไม่สบายใจอ่ะคุณอาจจะไม่สบายใจเรื่องงานก็ได้ แล้วก็เลยเหมือนแบบอาจจะทำให้คุณไม่ได้สนใจในเรื่องความรัก หรือไปหงุดหงิดพานคนรักก็เป็นไปได้อีกนะอืม ถ้ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเปิ้ลก็คิดว่ายังรักกันดีอยู่นะ มันอาจจะมีการเหมือนแบบอ่ะยังไปเรื่อยๆมันจะมีการกลับมาคืนดีกันละกัน คือถ้าทะเลาะกันเดี๋ยวก็คืนดีกัน มันดูไปเรื่อยๆ ไม่ได้ดูมีอุปสรรคปัญหาอะไรที่มันใหญ่โตนะ แต่ถามว่าต้องปรับจูนกันไหม เปิ้ลก็เชื่อว่าทุกๆความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะคบกันมานานแค่ไหนเนาะ มันก็ยังต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่ดีค่ะนะ หาเวลาไปเที่ยวด้วยกันก็จะดี จากพลังงานไพ่เนี่ย ถ้าเกิดใครมีแฟนแล้ว หรือว่าแต่งงานแล้วใดๆก็ตามนะ พอเหนื่อยพอล้าจากหน้าที่การงานหรือใดๆ หาเวลาไปพักผ่อนค่ะเนี่ยไปต่างจังหวัดอะไรบ้าง ไปเดินทางท่องเที่ยวบ้าง เพราะคุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะเครียดหรือมีความนอยค่อนข้างเยอะเนอะ ก็แนะนำว่าให้ไปพักผ่อนเดินทางไปต่างจังหวัดไปทะเลแม่น้ำน้ำตกภูเขาอะไรแบบเนี้ย เออได้สังสรรค์ได้เจอเจอผู้คนคุณก็จะช่วยให้คุณเหมือนแบบดีขึ้น อ่า ถ้าไม่ไปเที่ยวกับแฟนก็คือไปเจอกับเพื่อนฝูงสังคมก็ได้ในกรณีที่คุณเป็นคนโสดเนาะ หรือมีคนคุยแล้วความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เออช่างมัน งั้นเราก็ไปแบบ enjoy ชีวิตกับเพื่อนฝูง connection ของเราอะไรเงี้ย มันก็ช่วยให้คุณเหมือน heal ตัวเองและพลังงานของคุณจะค่อยๆดีขึ้นได้นะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพเน้นที่สุขภาพจิตก่อนเลย สุขภาพจิตในที่นี้ไม่ได้แปลว่าบ้านะ แต่หมายความว่าคุณมีความวิตกกังวลเยอะ พูดตั้งแต่แบบเริ่มต้นดูคลิปเลยเนอะ มันมี The Moon ขึ้นมาแปลว่าคุณจะมีความวิตกกังวลค่อนข้างเยอะนอยเยอะ เพราะฉะนั้นคุณจะดิ่งง่าย พยายามอย่าอยู่คนเดียว ไปพยายามอยู่กับเพื่อนฝูงสังคม หรือมีอะไรก็แนะนำว่าปรึกษาหารือคนที่คุณไว้ใจก็จะดีเหมือนกัน เพราะว่ามันก็เหมือนแบบเออมันมีที่ระบายเนาะ หาทางออกได้ อะไรอย่าไปนอยกับสิ่งที่เราแก้ไม่ได้ อะไรที่มันเป็นปัญหาที่คุณรู้สึกว่าเออคุณจะแก้คุณก็แก้ไม่ได้ แต่คุณพยายามแก้มันอะ ทั้งที่มันเป็นปัญหาจากคนอื่นอะ มันก็ไม่มีประโยชน์เนอะ เพราะฉะนั้นเราทำทุกวันให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบัน อันนี้คือสิ่งที่เป็นคีย์สำหรับคุณเลย อันนี้คือเรื่องสุขภาพใจเนอะ ส่วนเรื่องสุขภาพกายถามว่ามีปัญหาอะไรไหม เปิ้ลคิดว่าสุขภาพกายมันจะมีแค่ปวดเมื่อยคอบ่าไหล่หลัง เออแบบขี้เมื่อยอ่ะ อยากจะนวดหรือว่านั่งนานอะไรแบบนี้เนอะ ก็แนะนำว่าให้ไป อ่า นวดอะไรเงี้ย อ่ะ ก็ช่วยได้ หรือไปผ่อนคลายพักผ่อนไปสปาอะไรเงี้ย ก็ช่วยได้ รวมถึงน้ำหนักตัวอาจจะเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะ มันมีสามถ้วยนะ แปลว่าถ้าเกิดคุณนอยเบื่อแล้วมันเหมือนแบบเออ ก็แก้เครียดโดยการกิน <laughs> นึกออกป่ะ พอแก้เครียดด้วยการกินมันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่คุณจะน้ำหนักตัวขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับในเรื่องสุขภาพการเงินการงานความรัก การเรียนเนอะ ครบทุกเรื่องแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดไพ่ อ่า ญาณโลกให้เพิ่มค่ะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรคุณคนราศีมิถุนนะ มา สามใบค่ะ มา ว้าว ธาตุทอง เงินสมบูรณ์ อ่ะ แปลว่าจังหวะช่วงนี้คุณจะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นนะ อย่างที่บอกว่าเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณใช้เงินเยอะ แปลว่าที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะยังไง คุณเริ่มคิดเรื่องการเงินมากขึ้น ทำยังไงถึงจะมีเงินเก็บ ทำยังไงถึงจะมั่นคง แล้วเปิ้ลก็จะบอกว่าในช่วงระยะเวลานี้คุณมีโอกาสเก็บตังค์ได้ด้วยนะ อืม ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะ อ่ะ ต่อมาอะไรอีกคะ อืม นี่ไงธาตุน้ำเสียหาย พอธาตุเงินสมบูรณ์นะ แปลว่าในเรื่องความมั่งคั่งมั่นคงของคุณนะ ไม่ได้มีปัญหาเลยนะ แต่เรื่องอารมณ์ของคุณต่างหากที่มีปัญหา เปิ้ลถึงบอกว่ามีไพ่เดอะมูนขึ้นมาด้วย แล้วมีไพ่ธาตุน้ำเสียหายด้วย ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เป็นหลักเลยค่ะ สุขภาพใจของเราเนอะ แบบดิ่งง่าย นอยง่าย อารมณ์แปรปรวนอะไรเงี้ย เฮ้ย หรือว่าฉันเป็นซึมเศร้าวะ อะไรเงี้ย มันอาจจะมีโมเมนต์แบบนั้นได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าต้องหาทางทางออกนะ อย่าเก็บกด คือต้องไปอยู่กับคนเยอะๆ หรือไม่ก็เออ ถ้าเราแบบรู้สึกว่าเราดิ่งเยอะจริงๆ ก็จำเป็นค่ะที่ต้องไปพบจิตแพทย์อะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวนี้มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ที่เราได้ไปหาคุณหมอ ไปเช็คซิว่ามันโอเคไหม หรือว่าเราต้องกินยา หรือเราต้องยังไงเนาะ หรือว่าหาคนรู้จัก หรือว่าไปหากิจกรรมอะไรทำ อย่างที่บอกไปเที่ยวไปผ่อนคลายไปสปาอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยให้คุณดีขึ้นได้ เช่นกันนะ อ่าเดินหน้าต่อค่ะอีกใบหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเดินหน้าต่อไปค่ะเนี่ยค่อยๆทำทุกวันให้ดีที่สุดจังหวะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเปิ้ลคิดว่ามันอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมากไม่ได้ดูว้าวไม่ได้ดูแบบมีอะไรพลิกโผไปเยอะจากปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่แต่ว่าให้คุณเดินหน้าไปเรื่อยๆค่ะคนเราอ่ะมันจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องเดินไปเรื่อยๆเนอะเหมือนกระต่ายกับเต่าถูกปะในเมื่อเรายังไม่หยุดเดินมันจะไม่มีทางที่คุณจะไม่ประสบความสำเร็จค่ะถึงแม้ว่ามันจะมาช้าหน่อยแต่มันจะมาแน่นอน อันนี้คือไพ่บอกนะคะ ต่อมา The Magic of Paper ค่ะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะแนะนำอะไรคุณดูซิว่ามันจะสอดคล้องกับไพ่ทาโร่กับไพ่ยานาโลกไหมเนาะ อ่ะมา มาอยากจะพูดอะไรให้กับคุณบ้าง เอาเลยใบนี้ ความสัมพันธ์ relation อ่าคุณจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีในช่วงระยะเวลานี้นะเปิ้ลคิดว่าครึ่งปีหลังความสัมพันธ์เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณ อย่างที่บอกว่าเวลาในเรื่องการงานคุณอาจจะต้องดีลกับคนเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกค้าเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยพยายามรักษาความสัมพันธ์ให้ดีค่ะ คุณมีสามถ้วย คุณเป็นคน friendly อยู่แล้ว คุณเป็นคนแก้ปัญหาได้ คุณเป็นคนปรับตัวมีไหวพริบในการที่จะเข้าหากับคน เพราะฉะนั้นมากคนมากความมันอาจจะเจอคนที่มีความแตกต่างหลากหลายอะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจำเป็นจะต้องปรับตัวเนาะไอ้คำว่า relation เนี่ยเป็นคิดว่ามันจะต้องปรับตัวมันมีเขาเลยนะมีสิ่งที่คุณต้องทำต้องดีลกับผู้คนมันไม่สามารถว่าคุณจะ stand alone ได้อะเนี่ยงานคุณก็ต้องทำเป็นทีมเวิร์กอ่ะคุณก็ต้องมีความสัมพันธ์กับคนอื่น ความสัมพันธ์ในเชิงความรักด้วยเช่นกัน คุณก็จะต้องมีความสัมพันธ์กับอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมอ่ามันก็เลยจำเป็นที่คุณต้องปรับตัวยืดหยุ่นเข้าหากันนะคุณหลีกหนีการมีความสัมพันธ์ไม่ได้ในช่วงครึ่งปีหลัง เพราะฉะนั้นก็ ใช้ไหวพริบของคุณเปิ้ลก็เชื่อว่าคนที่มีไหวพริบอย่างคุณเนี่ยคุณจะสามารถเอาตัวรอดและผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะอ่ะต่อมามาให้แอสโซไดพูดเพิ่มเติมค่ะมีอะไรอยากจะแนะนำคุณเพิ่มหรือมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มไหมจากสิ่งที่ยังไม่ได้บอกเนอะเนี่ยมาดูซิดาวเสาร์โอเค เนปจูนนะ ไม่ใช่เนปจูนราศีมีนก็คือเนปจูนนั่นแหละแล้วก็เลขเจ็ดอ่ะคุณอาจจะมีความสำคัญเกี่ยวกับเลขเจ็ดก็ได้นะเลขเจ็ดอ่ะมันเป็นเลขวันที่ก็ได้ค่ะหรือเดือนกรกฎาคมก็ได้แล้วเลขเจ็ดเป็นเลขเรือนความสัมพันธ์ด้วยนะนี่ไง relation ใช่เลยมันคือเลขเจ็ดหมายความว่าให้ดูดีๆคุณอาจจะมีความรับผิดชอบในเรื่องความรักมากขึ้นก็ได้นะเออมันเหมือนแบบอ่ะดาวเสาร์เป็นดาวที่มันมีความรับผิดชอบมีวินัยการแบกรับเพราะฉะนั้นเป็นคิดว่าในพลังงานของคุณในกรณีที่คุณโสดอยู่หรือว่ามีความสัมพันธ์ในเชิงที่ยังไม่ชัดเจนเนาะมันมีความวิตกกังวลว่าจะยังไงดีก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆค่ะเพราะว่าคุณอาจจะมีความกังวลในเรื่องความสัมพันธ์สูงนะถ้าคุณแบบพยายามทำทุกวันให้ดีที่สุดปล่อยวางนะอย่าไปจินตนาการอะไรเยอะไพ่ราศีมีนเป็นไพ่ของการที่เรายึดติดงมงายหรือฟุ้งบางทีเราเหมือนแบบคาดหวังในความสัมพันธ์เยอะแล้วพอมันไม่เป็นตามที่หวังคุณก็จะเสียใจง่ายอะไรแบบนี้เนาะ เป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นพลังงานมันค่อนข้างจะเทไปในเรื่องความสัมพันธ์นะว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดคุณก็รู้สึกว่าเออเมื่อไหร่จะมีความสัมพันธ์สักทีก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปกังวลมันมากค่ะเดินหน้าใช้ชีวิตของคุณไปอยู่กับเพื่อนฝูงสังคม connection ของคุณเนาะคุณจะมีโอกาสเจอแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้พัฒนาอะไรในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะแต่ว่าขอให้คุณมองบวกมองบวกกับความสัมพันธ์ค่ะคุณจะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีบางคนพอแบบเออโอเคฉันไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมันอาจจะหมายถึง partner หุ้นส่วนก็ได้คุณอาจจะได้ไปลงทุนทำอะไรกับใครใหม่ๆก็ได้นะเออซึ่งมันเป็นสามปาร์ตี้อย่างงี้เนาะมันก็เป็นทิศทางที่ดีนะเออมันเป็นทิศทางที่ดีแต่ถามว่ามันจะโอ้โหประสบความสำเร็จว้าว success ภายในครึ่งปีนี้เลยไหมอาจจะยังแต่ว่ามันอาจจะมีทิศทางที่ดีในการที่เออจะได้จับมือร่วมกับใครทำงานเป็นทีมเวิร์กอย่างที่เปิ้ลบอกเนาะคือถ้าเกิดคุณไม่ได้ไปทำลงทุนทำธุรกิจมี partner หุ้นส่วนคุณก็จะมีทีมที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันซึ่ง มันอาจจะมีปัญหาอาจจะต้องปรับจูนอาจจะต้องเรียนรู้กันก็เป็นไปได้เพราะมีไพ่อ่ามันมีมันมีดาวเสาร์เนอะที่เป็นดาวของความยากลำบากนิดนึงกับความแบบมีวินัยคุณจำเป็นจะต้องมีวินัยแล้วก็ทำงานหนัก ในความสัมพันธ์นะแล้วความสัมพันธ์ของคุณจะไปต่อได้อย่างที่บอกมันจะเป็นเรื่อง partner หุ้นส่วนทีมเวิร์กในเรื่องการงานก็ได้หรือจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในเชิงคนรักคนคุยเป็นไปได้หมดนะมีไพ่สามถ้วยขึ้นมากับมีไพ่อ่ามีมีมีแอสโตรไดเป็นดาวเสาร์ขึ้นมาเนี่ยเปิ้ลรู้สึกว่าแล้วมีมีเรือนที่เจ็ดด้วยนะเป็นไปได้ว่าหลายๆคนที่มีแฟนอาจจะตัดสินใจแต่งงานในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นไปได้แล้วพอแต่งงานเนาะก็ต้องบอกว่าการเป็นแฟนกับการแต่งงานลงเอยเนี่ยมันก็คือมันจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นแน่นอนดาวเสาร์มันคือการรับผิดชอบที่มันมีมากขึ้นเดิมคุณเป็นแฟนกันคุณอาจจะยังไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตของกันและกัน มากแต่พอแต่งงานกันแล้วค่ะมันจะมีการที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตของกันและกันมากขึ้นก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีเขาเรียกมีหมวกอีกใบหนึ่งเนาะเป็นหมวกของความสัมพันธ์ในเชิงที่แบบเออเป็นสามีภรรยาเป็นแฟนอะไรแบบนี้เนาะที่มันมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วมีไพ่สามถ้วยเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองอ่ะเป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยใครที่วางแผนจะแต่งงานในช่วงปลายปีมีโอกาสสูงแล้วก็หลายๆคนอาจจะแต่งกันในช่วงแบบตุลาคมอะไรเงี้ยเป็นไปได้เนาะ ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเปิ้ลว่าถ้าคุณมีความสัมพันธ์คุณจะเรียนรู้ที่คุณจะต้องมีวินัยคุณจะทำอะไรเหมือนแบบเป็นเด็กๆไม่ได้แล้วต้องมีความเป็นผู้ใหญ่เป็นเหตุเป็นผลอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานความรักหรือว่าใดๆก็ตามเนาะแล้วคุณก็จะผ่านครึ่งปีนี้ไปได้หลักๆเลยชัดๆมันคือเรื่องการที่คุณมีความสัมพันธ์กับคนรอบๆตัวคุณนั่นเองนะคะสำหรับราศีมิถุนเนาะอ่ะต่อมาเปิ้ลเปิดการ์ดการ์ดนี้เป็นการ์ดเขียนมือขึ้นมาเองเนาะเป็นการ์ดแบบว่าเราสู้นะของเปิ้ลเองว่าโอเคครึ่งปีหลังเนี่ยเราควรจะไปทำบุญอะไรเสริมมงคลไหมเพื่อให้แบบชีวิตเราโอเคขึ้นนะใครที่เป็นสายแบบชอบทำบุญนะก็มาดูกันค่ะดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างนะเอาสักสามใบแล้วแต่จริตหรือความถนัดของเราก็ได้นะคะไปทำบุญซะ มา ใบแรกค่ะ ท้าวเวสสุวรรณอ่าใครสนใจหรือใครนับถือท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วนะปู่เวสสุวรรณก็ไปไหว้ได้นะคะไปขอพรท่านนะการเงินคุณจะโอเคนะมันมีแค่เรื่องอารมณ์พระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์นะคะก็สามารถไปไหว้ได้เช่นกันเนาะพระวิษณุเนี่ยจะเป็นเหมือนเทพที่ดูแลเรื่องความมั่นคงนะเออเปิ้ลก็คิดว่าก็ดีเหมือนกันแล้วก็อีกใบนึงค่ะเทพเจ้ากวนอูเฮ้ยสามสามเทพสามศาสนาเลยนะเปิ้ลว่านะท้าวเวสสุวรรณก็คือโอเคศาสนาฮินดูพราหมณ์อะไรอย่างงี้ก็มีเนอะศาสนาพุทธก็มีใช่ไหมแล้วก็พระวิษณุก็จะเป็นพราหมณ์ฮินดูแน่นอนแล้วก็เทพเจ้ากวนอูก็คือแบบจีนทั้งหมดทั้งสามเทพเปิ้ลรู้สึกเลยนะว่าท่านเป็นเทพที่ปกปักรักษาในเรื่องของความ มั่นคงให้กับคุณอ่าแบบฝ่าฟันอุปสรรคอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนดำรงอยู่ซึ่งซึ่งซึ่งหน้าที่การงานการเงินอะไรแบบนี้ให้กับคุณได้นะอ่ะก็ประมาณนี้ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้นะถ้าเกิดว่าตรงมาพูดคุยกันได้หรือว่าเวลาผ่านไปปลายปีแล้วถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นกลับมาอัปเดตย้อนหลังให้กับเปิ้ลทราบก็ได้เช่นกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ